นิ้วห้านิ้ว นิ้วห้านิ้ว ธรรมศาสตร์ธรรมชาตินี้สอนเรามาตั้งแต่เกิดว่าคนเราย่อมมีลักษณะสูงต่ำดำเตี้ยไม่เหมือนกัน จิตใจคนก็ไม่เหมือนกัน นิ้ว ทั้งห้านิ้วนี้จึงไม่ยาวเสมอกัน จึงไม่ยาวเสมอกันและนิ้วห้านิ้วนี้สามารถที่จะใช้ดูวาสนาของพวกท่านว่าพวกท่านเกิดมาแล้วจะมีวาสนาอนาคตเป็นเช่นใด ผู้ใดที่เกิดวันอาทิตย์ให้นับที่นิ้วโป้ง นี่นิ้วโป้งนิ้วโป้งเด้อสมมติว่าเกิดวันอาทิตย์มันบ่เกิดวันอาทิตย์ นิ้วโป้งนี่นับนิ้วโป้ง นิ้วโป้งอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นับไปจนจนตกอยู่มือเกิดของเจ้าของ แต่เอาวันอาทิตย์เป็นใหญ่ถ้าตกวันอาทิตย์ปั๊บก็หักนิ้วไว้โลดนี่สมมติว่าคนผู้นี้เกิดวันอาทิตย์เนาะก็เอาวันอาทิตย์ไว้จังซี่เอาไว้วันอาทิตย์ไว้ถ้าบัดนี้นี่วันวันวันพุธใช่ไหมเอาของกาศิลานะคะเอาของกาศิลาดูวาสนาว่าจะรวยไม่รวยเอาที่วันอาทิตย์อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธได้นิ้วนี้นะ บัดนี้ได้นิ้วนี้แล้วเด้อบัดนี้บัดนี้เดือนมีนามกรากุมภามีนาได้นิ้วนี้เด้อกะศิลาได้สองนิ้วนี้แล้วปีชวดชวดโอ้กะศิลานี่ตกหยุมนี่กะศิลาจะเป็นคนมีเงินค่ะหยุมนี่ค่ะนี่หยุมได้แต่หยุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาต้องขยันไม่ต้องขยันมากในดวงชะตาจะเป็นคนมีเงินแต่ขอให้อายุสี่สิบขึ้นไปก่อนนะคะนี่หยุมกันบัดนี้ฟังเด้อฟังไงดี พากันฟังอาทิตย์ที่นิ้วโป้งมกราที่นิ้วโป้งปีชวดที่นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง มกราที่นิ้วโป้งปีชวดที่นิ้วโป้งนับไปเวียนไปเวียนไปมันตกปีเจ้าของเกิดอะไรให้หักนิ้วไว้แล้วมาใส่กัน ดีที่สุดคือได้หยุมแบบนี้อันนี้ดีที่สุดคือได้หยุมแบบนี้อันนี้อันนี้ดีมากๆเลยอันนี้ดีมากๆเลยเขากสิมาได้หยุมแบบนี้เหมือนของกาศิลาก็จะได้มาหยุมก็จะได้หยุมแบบนี้ได้หยุมแบบนี้คือดูลักษณะของอาการหยุม ถ้าหยุมแบบถนัดถนัด จะรวยเร็วขันหยุมว่าดุยปันใดมันก็ดีอยู่แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่อ่ะให้รู้ว่าให้รู้ว่า อ่ามันหยุมว่าดีหรอไปมันก็สิว่าดีปันใด ดีที่สุดคือคนที่ตกได้หยุมหาลังคนสิได้หยิบนี่อีหยิบค่ะอีหยิบก็มีเด้ ไล่ไปบางได้หาลังคนสิได้หยิบหยิบแบบนี้ก็โอเคถ้าหยิบแบบนี้ก็ถือว่าจะรวยได้แต่จงหยิบบ่อยๆคือขยัน หยิบบ่อยๆหยิบบ่อยๆบานี้ไม่หยิบแบบนี้อ่าหยิบแบบนี้ หยิบแบบนี้ หยิบแบบนี้หยิบแบบใดก็เบิ่งเอาคันหยิบนี่ก็ได้ดีมันสิมีหยุมมีหยิบมีหยุมมีหยิบ มีคีบหาละคนได้คีบคีบคีบจังซี่ล่ะเฮ็ดจนตายก็บ่รวย <laughs> เฮ็ดจนตายก็บ่รวยซุ่มคีบอ่ะ ซุ่มตกสองนิ้วนี่แงบแงบแงบ